ออย่าลืม ดอกบัวเก้าดอก
ดอกบัวเก้าดอก แถวภาคใต้บัวปู่เอ้ยอันดอกบัวเก้าดอกนี่ กำมะลิเก้าดอกนี่เก้าพวงนี่
มามามากูจะเขียนเดี๋ยวชูจะลืมเอามาให้กู
เอาปากกาปากกาครับ
ครับ
มากูจะเขียน
อันนี้คือคำสั่งปูได้อบาดนี้ปูสิเขียนสั่งแล้ว
เอา
ย่าจะให้เอามาให้เยอะให้ย่าเด้
ตรงๆเลยนะครับเด้อ
จ้
อ
ครับ
า
อะไรนะอย่าพูดไปแล้วพวกมึงจำได้ไหม
มะลิเก้าพวงครับ
เอ๊ มะลิเก้าพวง
ห้าเจ็ดเก้าแล้วก็ ดอกบัวเก้าดอกครับ
หมูดี ยาเจ็ด ก้อน
กูถามสูหน่อยว่า พ่อทัพมีไหม
ไม่มีพ่อทัพค่ะ
มีแต่แม่ทัพ
นี่แต่แม่ทัพล่ะครับ
มีแต่แม่ทัพ
เออมีแต่แม่ทัพพ่อทัพไม่มีเนาะ เออนั่นแหละ ก็เพราะพ่อทัพไม่มีพ่อทัพเขาก็เลยให้แม่ทัพมา
อืม
แล้วเลขล่างนะครับ
ขอเลขล่างนะปู เขียนให้ลูกหลานนะปูเอ้ยเปิดหูเปิดตาลูกหลานได้ ลูกหลานบ่รู้ได้ปริศนานี่
ครับเขียนให้ชัด ชัดๆนะครับ รู้ลูกหลานยัง
ให้ปึก
ยังนั่น
โอ้ยากกันมาแล้วบัดนี้
ย่ามาย่า
ยาเอ
ย่าย่าเพิ่น
้ ย
อ่า
มาเคี่ยวหมากว่าเฮ็ดจังไดเนาะ
อืม
ว่าไว้ก่อน
ขอให้เลขล่างนะยาด้วยจ้า
โอ้ย่ามาให้สิแม่นบัด
เสียงดีนะครับย่าเอ้ย ปวดภัยลูกหลานได้เลยครับย่า
ต้องให้ลูกหลานนะยาเอ้ยมืออื่นมันสิออกตัวใดเลขไทย สิบหกตุลา ก่อน
เปิดให้ได้ดนตรีว่างก็ได้มาพร้อมแล้ว
เอาเปิดถึงรางวัลที่หนึ่งลูกจะเอาผลบวงสรวงนางรำมาบุญละ
เออเอานางรำพร้อม
เอาวงดนตรีมาแห่อยู่นี่
เออนางรำที่เอาของยาว
ย่ามากันได้บอกเลยครับเดี๋ยวจัดให้ครับย่า
อยากอยากได้หยัง
ลูกหลานขอรางวัลที่หนึ่งเด้
บอกรางวัลที่หนึ่งเลยครับ
อยาย
ให้ได้รางวัลที่หนึ่งเด้อได้รางวัลที่หนึ่งเด้อจังสิได้อันใดก็ได้ อืม ข้าสั้นเรือบ่พอกันมาได้มันหลายเที่ยวเด้คำสิมาบวงสรวงก็ได้
ขวมน้ำเนาะ
เอ้ยความน้ำเด้คำรางวัลที่หนึ่งมันครบอยู่ได้อันใดก็ได้
ย่ามีรถอยู่คันหนึ่งไปดูสิ รถคันนั้นน่ะคันที่จอดอยู่ข้างหน้าย่าเนี่ย
สามแปด
อืม
สามแปดอะไรกันเนี่ย
อืม
สองแปดสามแปด
สองแปดสามแปดครับอย่า
สองแปดสามแปด
สิบ่แม่นนั่นบ่รอครับ รอครับ อืม อย่ามาเขียนมาขาดยังไง
เออเอาเจ้าเกียเด้อยาเออจะให้พลาด
ลูกหลานเขาเลย
ลูกหลานเราข้ามน้ำข้ามทะเลถึงได้มา
มาใส่บุญบารมีนะครับ
เหยียบไว้แน่นๆเด้
ของย่ากับปู่แปดศอกนะครับ
อย่าเหยียบไว้แน่นๆเด้อ
เหยียบไว้
เหยียบไว้เหยียบไว้อย่าให้ไปใส่
ไปไหน
ไป
เอาไปหลวงตา
ไฟไฟแจกหลวงตา
หายแล้ว
โอเคแล้ว
บอกตัวนี้ตัวนี้ของมัน
สามดู เขียนให้ลูกหลานเลยจ้ะ อย่าเขียนให้ลูกหลานแน่
ลูกหลานทุกทุกอย่างอยู่ยายเอ้ยลูกหลานทุกอย่างอยู่ครับตอนนี้
ข้างล่างนี้นะครับ
เอาแน่นๆเด้อเอาแม่นๆ
มีแต่ หนี้เป็นชิ้นร้ายครับตอนนี้เพิ่งถึงมา ซอยสั่ง สร้างวัดแก้วพิสดารให้ ให้มี สิ่งใดที่มันขาดครับให้
ตัดไว้
ครับเทิงไฟเทิงนั้นหลวงตาว่าเทิงไฟเทิงศาลา
อืม
ก็อยากให้สร้างมันแล้วครับเออ ขออาศัยเรือมียาครับผู้แปดศอกนั่นนะครับเด้อ
ได้ตำหนักใหม่ได้ปู่เอ้ย
สูสัญญา แล้วนะสูสัญญาแล้วนะ
สัญญาแล้วครับสัญญาแล้ว
สูสัญญาแล้ว
ครับ
สาธุ
นะ สูสัญญาแล้วนะ
ครับ
อ่าสัญญาแล้ว
ครับ
เอ
สาธุ
อสูสัญญาแล้วนะ สูสัญญาแล้วสูสัญญาแล้วเอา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 มาแล้วมาแล้วมาแล้วเขาไปตามมาแล้ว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 ลอยมาแล้
สาธุ
ว
อ่า
สาธุสาธุสาธุมาเด้อมาเด้อ
ลอยมาแล้วลอยมาแล้วผู้หญิงสี่คนผู้หญิงสี่คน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 ผู้ชายออก
อืมสาธุ
สาธุ
สาธุ
อาคารดอกไม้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 
หลวงมาเอาดอกไม้ให้ปูเลย
เอาเอาเอาทูบออกไป
เอาไปไม่ได้ ผู้หญิงสี่คน
อืม
ครับอาจารย์สมหวัง
อาจารย์สว่างมาเด้อมาเด้
อาจารย์สมหวังมาแล้ว
อ
อาจารย์สมหวัง
อาจารย์สมหวังกลับมาเด้อ
อาจารย์สว่างมาเด้อมาเด้
มาเด้ออาจารย์
อาจารย์สมหว
อ
เด้อมาเด้ออาจารย์สมหวัง
ัง
อาจารย์สมหวังมาเด้
เอาหนึ่งที
อ
มาเด้อมาเด้
มาเด้อมาเด้
อ
อ่า
อ
มาเด้ออาจารย์สว่างเด้อ มาเด้อมาเด้อบัดนี้
มาเด้ออาจารย์เด้ออาจารย์สมหวัง
อาจารย์สมหวังกลับมาแม่บัดทีนี้
อาจารย์สมหวัง
มามาปูเพิ่นไปแล้วเอากลับแล้ว
ครับ
โอ้คือหลายนาทีเลยบัดนี้
ปิดไว้เลย
ฮะ
stop ไว้ก่อน stop ไว้
เอาอาจารย์แล้ว
ให้ผมเป็นเลย
เป็น
ครับพ่อพี่น้องมื้อนี้ก็คือบวงสรวงแล้วเรียบร้อยเด้อพ่อพี่น้องเอา นี่เป็นเลขมงคลที่ ปู่ย่าเพิ่นเขียนให้เด้อพ่อพี่น้องเบิ่งเอาเด้อครับงวดวันที่สิบหกตุลาคมสองห้า หกแปดครับพ่อพี่น้องอ่าเพิ่นก็ให้เจ็ด อ่าห้าเจ็ดเก้าครับพ่อพี่น้องหกสี่ อ่าก็เลขหกกับเลขเก้าก็ตัวเดียวกันครับอันนี้ก็กอท่อรถที่เพิ่นบอกเอาพ่อพี่น้องลองไปวิเคราะห์เบิ่ง พิจารณาญาณเบิ่งเด้อนี่เป็นแนวทางก็ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขผู้สุขคนเด้อสาธุโชคดีรวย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 